ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมเคยทำไร่ข้าวโพดมาหลายปีเนาะ ก็ ถ้า เรา คิดหรือว่าเราจะฉีดยาหนอนข้าวโพดนะครับ ช่วงข้าวโพดของเรามีฝักแล้วแบบนี้นะครับ เราควรที่จะฉีด ช่วงไหนดีเนาะ ก็ สำหรับผมนะครับ ก็ เน้นย้ำว่าสำหรับผมเนาะ ก็เน้นย้ำว่าสำหรับผมนะครับ ผมก็จะมาฉีดช่วงข้าวโพด ผสมเกสรเสร็จ ก็ช่วงประมาณนี้ครับใหม่เริ่มออกสีน้ำตาลแบบนี้เนาะ ก็ เน้นช่วงนี้นะครับ แล้วก็นอกจากยาหนอนแล้วก็ผมมียาตัวไหนบ้างเนาะที่ผสม ไปด้วยกันนะครับ ก็ผมก็ผสมไป หลายตัวเหมือนกันอยู่นะครับ <coughs> นอกจากยาหนอนเนาะ ก็จะมี ปุ๋ยทางใบเนาะก็ปุ๋ยทางใบก็ไม่ใช่ มันมีหลายสูตรนะครับ ส่วนมากผมก็จะเน้น สูตรที่ตัวท้ายสูงเนาะก็เช่น 0060 แบบนี้นะครับ ก็มี หลายสูตรให้เลือกกันเนาะ ก็นอกจากยาหนอนปุ๋ยเกตแล้วก็มียาป้องกันเชื้อราแบบนี้นะครับ แล้วก็ สารจับใบด้วยเนาะ ก็การฉีดก็เรา แล้วแต่ ผู้ เจ้าของโดรนเขาเนาะก็ สะดวกว่าเนาะจะฉีดช่วงเช้าช่วงเย็นแบบนี้ครับ ก็สามารถที่จะฉีดได้นะครับ ก็ไม่แนะนำที่จะฉีด คนที่จะฉีดช่วงเที่ยงหรือว่าอากาศร้อนแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ ก็ แต่จำเป็นต้องฉีดเนาะโดยเฉพาะข้าวโพดหวานนะครับ ก็ถ้าหนอน มันก็มีอยู่แล้วแหละเนาะถ้าเราไม่ฉีดมันก็มีอยู่แล้วแหละช่วงข้าวโพด ของเรามีฝักแบบนี้เริ่มดอกแบบนี้เนาะ ก็ถ้าไม่ฉีดก็ เรื่องหนอนก็ไม่มากก็น้อยนะครับ มันลงฝักแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะจังหวัดไหนเนาะมันมีฝักเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะหนอนกระทุ หลายจุดที่กำลังระบาดอยู่ใน ประเทศไทยของเรานะครับ ก็พูดถึงนะครับ เมื่อก่อนมันไม่มีโดรนเนาะก็ มันจำเป็นต้องปล่อยนะครับ ถ้าเราปล่อยมันก็บางแปลงก็ลงเกือบทุกฝักนะครับ จอ นอนจอก็อาจจะจอ หลายแบบนะครับ บางตัวก็จะเจาะตรงปลายลงไปเนาะบางตัวก็จะเจาะตรงกลางเลยนะครับ ก็ ทำให้ผลผลิตของเราเสียหายอย่างมากเนาะ <coughs> ก็ การฉีดก็เราอาจจะฉีดได้2ช่วงเนาะถ้าดีก็ ถ้ามีงบหน่อยก็อาจจะฉีดช่วง ข้าวโพดของเราเริ่มดอกนะครับก็อาจจะบำรุงช่วงนั้น ไปรอบหนึ่งแล้วก็ช่วงข้าวโพดของเราผสมเกสรเสร็จแบบนี้นะครับก็ ความคิดของผมนะ แต่ถ้าเราฉีดช่วงที่กำลังผสมเกสรแบบนี้นะครับก็จะไปรบกวนหรือเปล่าแบบนี้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะ ฉีดช่วงที่ข้าวโพดของเราผสมเกสรเสร็จแบบนี้เนาะก็ มันก็ได้ผลเหมือนกันนะครับก็บางเจ้าก็ ฉีดช่วงที่กำลังเริ่มมีใหม่เลยก็ ข้าวโพดก็โตดีเนาะไม่มีปัญหานะครับ ก็แล้วแต่เราสะดวกเนาะ แต่ก็ไม่ควรฉีดช่วงที่เรากำลังรดน้ำเสร็จแบบนี้ครับก็อาจจะทำให้ ข้าวโพดของเราล้มได้นะครับก็ จากประสบการณ์ที่ผมเคยทำมาเนาะ ส่วนของผมก็ กำลังจะฉีดนะครับก็หลังจากที่ผม รดน้ำไปได้ประมาณ 4-5 วันเนาะก็คงไม่มีปัญหานะครับเรื่องข้าวโพดล้มเนาะ ก็เทคนิคนี้ก็เพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเรื่องหนอนเจาะฝักก็สามารถนำไป ใช้หรือว่านำไปทำตามได้เลยนะครับเรื่องหนอนเจาะฝักไม่มีแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ก็ประมาณนี้นะครับก็ คนที่ปลูกข้าวโพดเนาะโดยเฉพาะข้าวโพดหวานนะครับควรที่จะ ฉีดนะครับ เวลามีหนอนเจาะฝักแบบนี้เนาะไม่ฉีดไม่ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ